นะครับว่าท่านอยากให้ช้างเชือกไหนนะครับได้รางวัลอะไรเนาะก็จะมีขวัญใจมหาชนนะครับมีการแต่งกายสวยงามความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
นี้นะครับผู้เข้าประกวดนะครับช้าง FC ทุกเชือกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มเลยกันเลยกันนะครับผมนะครับ ผู้เข้าประกวดลำดับแรกเชือกแรก น้องบัวบานนะครับมาเลยนะครับ
เดินมาเลยครับเดินมาเลย
บัวบานเหมือนกลับมาเมื่อวานนะครับ
มากับสุพจน์มาเลยมาเลย
น้องบัวบา
ช้างมันก็เหมือนกันทุกตัวนะ
นนะครับ
มากับเพื่อนรู้ใจนะครับมากับเพื่อนนะครับวันนี้เพื่อนให้กำลังใจนะครับน้องสุพจน์นะครับมาด้วยน้องนะครับ
<laughs> รู้ได้ตัวไหนว่าบัวบานตัวไหนวะ
มาพร้อมกับน้องสุพจน์นะครับ
สุพจน์ไม่ได้ประกวดนะสุพจน์ไม่ได้ประกวดนะครับ
ครับ
แต่เดินมาเป็นเพื่อนนะครับมาเป็นเพื่อนนะครับ
เดินมาเป็นเพื่อนประกบกัน
มาเพื่อนนะครับมาให้กำลังใจนะครับวันนี้วันเกิดของน้องบัวบานนะครับ Happy Birthday
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับน้อง
สวัสดีครับพี่ผู้สองขอบคุณ
สุพจน์หยุด
บัวบ
ครับผม
ครับสุพจน์หยุดก่อนครับสุพจน์หยุดนะครับน้องบัว
าน สุ
ครับ
บาน
พจน์
มาดูช้างก่อนใครเลยครับขอบคุณครับผม
น้องบัวบานนะครับมาวันนี้มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับ
มีอะไรบ้างลูก
ทำให้กับ
แม่ให้ดูหน่อย
แม่ดูหน่อยทำอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างลูก
บัวบานครับ
มา
ทำอะไรบ้างครับ
โอ้โห นี่แค่ลูกงวงนะครับเสียงเฮดังขนาดนี้
ทำได้ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับแล้วก็โฆษกเราก็
ทำไม
มาดูบรรยากาศผู้ชมครับผม
จะประกาศไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ไหนน้องนะครับผมโอเคครับสุพจน์ครับเชิญเลยครับลงมาเลยบัวบานกับสุพจน์มาเลยครับผม นะครับก็ขอเสียงแม่ซีนะครับน้องบัวบานเลย เอาละต่อไปนะครับน้องลิซ่าน้องบอพลอย น้องบอพลอยนะครับปีที่แล้วนะครับน้องบอพลอยนะครับครองรางวัลนะครับ การแต่งกายสวยงามนะครับชุดอลังการงานสร้างนะครับเป็นชุดลิซ่าน้อยเมืองสุรินทร์ สำหรับน้องบอพลอยนะครับ นะครับเดี๋ยวเร็วๆนะพี่น้องควานช้างครับจะได้เดินเร็วหน่อยเด้อคือว่าอากาศร้อนนะครับผมน้องบัวพลอยแต่งกายสวยแล้วนะครับดูน้องบัวพลอยจะแสดงอะไรได้บ้างนะครับในวันนี้นะครับบายสวัสดีค่ะสวัสดีเป็นไหมลูกสวัสดีเป็นไหมสวัสดีค่ะที่สวยแล้วเป็นไหมบัวพลอยเป็นไหม
วาย
โว้โว้ มีอะไรเนาะสวัสดีค่ะ
ความสามารถพิเศษ ดมกลิ่นของเพื่อน
ใส่นี่นะครับทำอะไรได้บ้างครับน้องบัวพลอย1 2 3 3 1 2 3 1 2นี่
น้องลูกบาลกับน้องสุพจน์นะครับให้มาเป็นวงนะครับเป็นวงเนาะเป็นวงแรกนะนะครับน้องบัวพลอย
ขอเสียงให้แม่ซีน้องบัวพลอยหน่อยครับ
เก่งมาก
รักบัวพลอยชอบบัวพลอยกล้าบัวพลอย ลำดับต่อไปนะครับ เจ้าของรางวัลถ้วย ความคิดสร้างสรรค์นะครับและความสามารถพิเศษปี 64 ครับพลายยอดทอง เอาวิ่งมาเลยก็ได้เราวิ่งมาเลยก็ได้นะครับวิ่งมาเลยนะครับ เลยนะครับนี่ยอดทองนะครับ ยอดทองนะครับปีที่แล้วนะครับเขาก็ได้รับรางวัลนะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับง้อป่ามาไล่นะครับปีที่แล้วเนาะปีนี้ไม่รู้เขาจะแต่งชุดอะไรนะครับ เรามาดูนะครับว่ายอดทองนะครับปีนี้นะครับจะขอเสียงแม่แม่ซียอดทองเลยครับ สวัสดีครับนะครับยอดทองนะครับผม นี่นะครับความน่ารักความน่าดูความสามารถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
โชว์ความสามารถ
มีอะไรครับ
เฉพาะตัวสวัสดีทางนู้นแล้วก็หันมา นั่ง ยืนครับนี่ โอ้โห มีอะไรโชว์อีกครับมีอะไรโชว์อีก
มีอะไรครับ
โอ้นั่งด้วยครับนี่นั่งด้วยนี
นี่่นะครับนี่นะน่ารักทีเดียวนะครับผมเนาะก็ฝากทุกท่านนะครับที่มาดูมาชมนะครับก็ได้รับปุ๋ยแล้วนะครับก็ ให้คะแนนได้เลยนะครับผมเนาะ
มีงับด้วยครับมีงับด้วย
โอ้งับงับงับ
นี่ <laughs>
<laughs>
ปรบมือให้กับน้องยอดทองด้วยนะครั
ยอดทองครั
บ
บนะครับโอ้อยู่ศูนย์เพื่อสารนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูชั้นเยี่ยมเลยนะครับ นะครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือให้น้องยอดทองเลยครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปผู้สุดท้ายเชือกไหนครับ
น้องคำแพง
ขอเสียงแม่ FC น้องคำแพงหน่อยครับ
เอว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 มาแล้วคำแพง
มาแล้วนะครับน้องคำแพง
คำแพงตัวเล็กหลก
น้องเล็กประจำศูนย์เพื่อสารของเรานะครับ
ยังไงมีอะไรโชว์ด้วยน้องคำแพง
น้องคำแพงมีอะไรครับสวัสดีเป็นไหมลูกสวัสดีเป็นไหมสวัสดีค่ะ
อะไรลูก อะไรครับ สวัสดีครับ
สวัสดียังไงสวัสดียังไง
นี่คือสวัสดีของน้องนะครับต้องสวัสดีอย่างนี้นะครับนี
นี่คือสวัสดีแล้ว สวัสดี่แล้วใช่ไหม
สวัสดีแบบสงบนิ่ง
ไปลงมา
ไม่ใกล้
โอ
โอ้เค เก่งมาก
อะไรครับมีอะไรลูกมีอะไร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 
เอาเลยโอ้ยโอ้ยเดินโอ้ยนั่งลง แล้วก็หันหน้าไปนู่นหันให้อยู่ข้างๆครับนี้่
โอ
ปรบมือให้กับน้องกระแพงด้วยนะครับ
ปรบมือให้กับน้องคำแพงครั
ไปเลยลูกไป
บ เดี๋ยววันจริงค่อยเอาเต็มที่วันนี้ไม่ต้องเต็มที่นะครับเพราะไม่ได้คะแนน เราจะเริ่มเก็บคะแนนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะ
ต่อไป มาแล้วนะครับสำหรับน้องช้างชุดนี้มีชื่อว่า
น้องนาโน เยอะเลยนะสนั่นสนามเลยนะพี่น้อง กำลังใจเยอะจังเลย มาเลยครับ นาโนทำอะไรเป็นลูกนาโนทำอะไรความสามารถพิเศษน้องนาโนมีอะไรครับ สวัสดีค่ะ โอ้ย มีอะไรลูกมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไร เอ๊ รู้สึกว่าจะหนักตัวนะครับอ้วนไปหน่อยนะแม่แม่เลี้ยงดีไปหน่อยช่วงนี้แม่แม่เลี้ยงดีจังเลยนะครับสวัสดีครับขอเสียง
โอเค
แม่ซีน้องนาโนหน่อยครับกดไปลูกกดเลย
เรียบร้อยนะครับน้องนาโน ต่อไปครับน้องต่อไป น้อง
เร็วๆหน่อยเร็วพี่น้องเร็วๆเร็ว
กะละมังครับน้องกะละมั
กะละมังครับกะละมังตัวน้อย
ง นี่ครับน้องพฤกษานะครับน้องพฤกษา
ถือกะละมังมาด้วย
ขาตัวใหญ่ไปไหนต้องมีกระมังครับพี่น้อง
<laughs> น้องกะละมังก็ถือกะละมังมาด้วยครับผม เห็นกะละมังไหมฮะ
ใครไม่เชื่อลองไปแย่งกระมังดูกันแล้วกันนะครับมีเรื่องแน่ น้องกระมังน้องภาษามีอะไรบ้างครับมีอะไรจะโชว์ลูกมีอะไรจะโชว์โชว์อะไรบ้าง
กะละมังกะละมังว้าวกะละมังน้องกะละมัง
หนึ่งสองสามสวัสดีครั บ
เอายกสองคะแนน้
โอ
ทำไมลูก
กะละมังถือกะละมังมาด้วยครับผม
โอ้เต้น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  อ๋อน้องไม่ FC ขอคะแนนหน่อยด้วยขอคะแนนนะครับ
ขอคะแนนขอคะแนนขอคะแนนหน่อยครับขอเสียงปรบมือน้องคุณสาหน่อยครับ
ผ่านไป
ขอเสียงแม่แม่พี่น้องคุณสาหน่อยเลย ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงเชียร์กำลังใจนะครับให้ทุกเชือกเลยขอบคุณแม่ทีทุกท่านนะครับผม
นะครับต่อไปน้องรัชดานะครับมาแล้ว
รัชดารัชดาจ๋าโชว์หน่อยนะรัชดาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่จีนะครับขอแสดงความสามารถพิเศษหน่อยเร็วนะครับ นะครับผมเนาะ เอาต่อไปครับมาแล้วนะครับ มาแล้ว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  ขอน้องผู้บุญครับสวัสดีน้องผู้บุญจ้า
ผมเล่น ตีเส้น
น้องผู้บุญมาแล้วน้องผู้บุญมาแล้วนะ
โอ้ ทำอะไรได้บ้างลูก
น้องบุญน้องทำอะไรได้บ้างเดี๋ยว
ไปอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียวเลย ไปขอคะแนนอย่างเดียวเลยขอคะแนนแม่อย่างเดียวเลย
ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างเต้นเลย
โอเคครับขอบคุณกับน้องอุ้มบุญด้วยนะครั
ให้กำลังใจน้องบุญด้วยนะครับ
บ
มีใครก็ไปจัดพรมณรงค์ข้างในให้หน่อยครับสวยเกษตรกร อันนี้
เชิญต่อไปนะครับน้องลักกี้มาแล้วครับลักกี้
ครับได้นิดลอยกันมาตามประมาณนี้
ลักกี้นะครับความสามารถพิเศษทำอะไรได้บ้างสวัสดีครั
น้องลักกี้นะสวัสดีค่ะทำอะไรได้ลูกทำอะไรได้ครับขอเสียงให้ลักกี้หน่อยเร็วขอกำลังใจให้ลักกี้หน่อยค่ะ
บ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ต่อไปกับน้องลักกี้ด้วยนะครับเส้นกลางก็ได้ครับเส้นกลางก็ได้ต่อไปนะครับ
ไปกับน้อง มาแล้วครับเจ้าอึ่งอ่างมาแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนำโชคหน่อยครับ อึ่งอ่างน้อยนะครับ น้องนำโชคมาเลยครับวันนี้น้องนำโชคมีอะไรจะนำเสนอลูกนำเสนอแม่แม่ทีนะครับขอคะแนนหน่อยสวัสดีครับ นี่นะครับอึ่งอ่างน้อยครับอึ่งอ่างน้อยมีอะไรลูกโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยังไงครับ
เอายังไงครับเอาเลยครับ
โอ้ มีอะไรครับมีอะไรที่ยกสองมาหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามสเต็ปของน้องอึ่งอ่างก็คือ โอ้โชว์ก้นหน่อยนะครับโชว์บั้นท้ายหน่อย
โอ้ว้าว
โอ้ ท้ายมาโชว์ด้วย
มีบีบอยด้วย
เชิญมาเลยนะ
โชว์ผักกระเจียวด้วยนะครับ ปรบมือให้กับน้องนำโชคด้วยนะครับน้องลักกี้นะครับ
นะครับโอเคนะครับตอนนี้เราเก็บคะแนนก่อนนะครับเราต้องเอาอะไรที่มัน big surprise นะครับไปให้คณะกรรมการได้ตัดสินนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งโชว์หมดนะ มาเลยครับต่อไป
ต่อไปนะครับ
เดินมาเลยครับ
มาแบบแพ็คคู่ครับผม
มาแบบแพ็คคู่เลยนะครับ
น้องเพชรสามกับทางบัวทอง มาแล้วครับ
นะครับมาแพ็คคู่นะครับมาแพ็คคู่เลยนะครับพลายเพชรสามเนาะกับ ตัวผู้เหมือนกันบอก ตัวผู้เลยเนาะ
น้องพลายบัวทอง
พลายบัวทองกับพลายเพชรสามมีอะไรจะโชว์ลูกมีอะไรจะโชว์
โอ้เสียงร้องเพราะๆครับผม
เต้นเลยโชว์เลยเอาเลย เอาเลยฮึบฮึบ
อ้าว
ขอเสียงต่ำจังหวะหน่อยแล้ว เอาละครับเอาละครับนี่ ขอหน่อยนะ
วางอ่าง
เนี่ยมันประกาศเองแต่ที่ประกาศคือประกาศทำไม
โอเคน่ารักมากเลยพอแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเก็บแรงไว้โชว์พรุ่งนี้นะครับ
เมื่อวานนี้อยู่วงไหนครับ วงที่สองใช่ไหมครับ
ท่านอยู่วงไหนนะครับอยู่วงนั้นเลยนะครับ
เมื่อวานอยู่วงนู้นบอก เอาวงนี้เลย
แล้วนะครับก็ มาแล้วนะครับเจ้าหมูอ้วนนะครับมาวันนี้นะครับ น้ องดาวมงคล มาแล้วครับ มาแพ็คคู่กับน้องแสงคำ นะครับน้องดาวมงคลนะครับจะทำอะไรเอ่ยน้องดาวมงคลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแสงคำสวัสดีครับโชว์เลยครับโชว์เลยมีอะไรจะโชว์โชว์มาครับออกมานะครับ นะครับก็ขอคะแนนนะครับแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะนะครับเก็บแรงไว้นะครับผม
เมื่อวานเป็นวงนะครับวงสองวงนะครับอันนี้คือเราดูเวลาก่อนนะครับเป็นเวลาไปเนาะนะครับพรุ่งนี้เราเริ่มใหม่นะครับ อันนี้ก็มาเป็นคู่นะครับ
ต่อไป
น้องแสงคูณ
น้องแสงคูณกับ
แล้วก็น้องคำคูณ
น้องคำคูณนะครับสวัสดีครับขอคะแนนหน่อยนะขอคะแนนหน่อยนะครับ นะครับขอคะแนนหน่อยครับ
โอเคเอาไงก็จะเอา
มีอะไรครับโชว์อีกไหมมีอะไรจะโชว์
อย่างไรเราจะเก็บไว้ตรงนี้
เก็บไว้ได้ครับไม่เป็นไรนะครับไม่โชว์ไม่เป็นไรนะครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปนะครับน้อง
น้องเลิศรักนะครับ
น้องเลิศรักนะเลิศรักสวัสดีครับทำอะไรได้บ้างเอ่ย ไหนทำอะไรได้บ้างครับเลิศรักครับโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่พอนะไม่ต้องเยอะเอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนี่ นะครับโอเคครับ
โอเคครับผมให้กับน้องเลิศรักด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับเจนิแก
น้องตุ๊กแจ
นี่นะครับมาเป็นวงสวยงามเลยนะครับ
ยังไงบ้างเอายังไงโชว์อะไรโชว์อะไรจะ
โชว์อะไร
อะไร มีอะไรครับสวัสดี
ตัวอะไรครับ
แล้วไงครับ แล้วไงครับ เอาลงยิงเอาเลย โอ้
เอาละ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 
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้ตุ๊กแกครับ
เดี๋ยวเราไปใหม่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว